ตั้งหน่อยก็ตอดดีดีพี่น้อง เราต้องทำกิจกรรมของเราไปจ้ะพี่น้อง อิ่มหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เจอกันเนี่ย ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องพี่ๆน้องๆกดไลค์กดหัวใจให้นะคะ งานประจำวันของเรา ส่งจัดส่งงาน น้องจ้า จ้า ล้างถ้วยจ้าล้างถ้วย ตั้งหน่อยก็ตอดดีดีพี่น้อง อิ่ม <laughs> พี่พาพ่อบ้านขอส่วนตัวไว้เฮาถ่ายคลิปตอนนั้นนำกัน ล้างถ้วยล้างช้อน กินได้แล้วก็มาล้าง นี่ก็คืองานส่งงานจ้าทำงาน ทำทั้งงานเฮา ทำทั้งงานส่ง เนาะ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆนั่งกินตำส้มจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แต่ทา ไอ้นี่ ได้แต่คลิปสั้นนำเพิ่น พี่ๆน้องๆเฮา นี่แหละ ทำงาน เราด้วยทำงานส่งด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ งานนำกันจังขอบคุณหลายๆที่กดแชร์ ให้ เป็นพลังแรงบวกให้กันและกัน พี่ๆน้องๆกดไลค์กดหัวใจให้นะคะ งานประจำวันของเรา ส่งจัดส่งงาน งานจ้าทำงาน ทำทั้งงานเฮา ทำทั้งงานส่ง เนาะ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆ เฮาเป็นงานรายวัน พี่ๆน้องๆเฮา นี่แหละ ทำงาน เราด้วยทำงานส่งด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ งานนำกันจะงานจ้าทำงาน ทำทั้งงานเฮา ทำทั้งงานส่ง เนาะ เห็นบ่จ้าเพื่อนๆนั่งกินตำส้มจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แต่ทา ไอ้นี่ ได้แต่ คลิปสั้นนำเพิ่น อิ่ม พี่ พ่อบ้านขอส่วนตัวไว้เฮาถ่ายคลิปตอนนั้น ล้างถ้วยล้างช้อน กินได้แล้วก็มาล้าง นี่ก็คืองานส่งงาน ล้างถ้วยล้างช้อน กินได้แล้วก็มาล้าง นี่ก็คืองานส่ง จ้ะ ล้างถ้วยจ้ะล้างถ้วย น้องจ้ะขอบคุณในการรับชมนะคะ ยายติ๋มจะขอทำงานให้เสร็จน้องจ้ะ จ้ะ ล้างถ้วยจ้ะล้างถ้วย ขอบคุณหลายๆที่กดแชร์ ให้ เป็นพลังแรงบวกให้กันและกัน งานจ้าทำงาน ทำทั้งงานเฮา ทำทั้งงานส่ง เนาะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆน้องจ้ะ กับไอ้ทอดปลา กับประมาณนั้นล่ะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะก็คืองานส่งเฮา ทำรายวัน งานรายวันเนาะ เราต้องทำกิจกรรมของเฮาไปจ้ะพี่น้อง อิ่มหลายพี่น้องเอ้ย จ้ะ ล้างถ้วยจ้ะล้างถ้วย ทำกิจกรรมเรียบร้อยพี่น้อง ล้างถ้วยคือเก่า ล้างถ้วยอีก ทำงานพี่ๆน้องๆกดไลค์กดหัวใจให้นะคะ <laughs> เจอกันเนี่ย ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง I love you กำลังมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> งานประจำวันของเฮา ส่งจัดส่งงาน เราต้องทำกิจกรรมของเฮาไปจ้ะพี่น้อง อิ่มหลายพี่น้องเอ้ย I love you กำลังมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นงานรายวัน งานประจำวันของเฮา ส่งจัดส่งงาน ทำกิจกรรมเรียบร้อยพี่น้อง ล้างถ้วยคือเก่า ล้างถ้วยอีก ทำ I love you กำลังมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อิ่ม พี่พาพ่อบ้านขอส่วนตัวไว้เฮาถ่ายคลิปตอนพี่ๆน้องๆเฮานี่แหละ ทำงานเราด้วยทำงานส่งด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ งานนำกันจัง ตับส้มกับทอดปลา น้องจ้า เป็นงานรายวัน งานนำกัน ล้างถ้วยล้างช้อน กินได้แล้วก็มาล้าง นี่ก็คืองานส่งงานประจำวันของเฮา ส่งจัดส่งงาน ทำจะทำขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่กดแชร์ให้ เป็นพลังแรงบวกให้กันและกัน นะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่ๆน้องๆอัน ตั้งน้อยอย่าตึงนั่งอันตอดออกนี่จัง I love you กำลังมาอีกแล้ว ขอบคุณในการรับชมเด้อพี่ อิ่ม พี่พาพ่อบ้านขอส่วนตัวไว้เฮาถ่ายคลิปตอน ตั้งหน่อยก็ตอดดีดีพี่น้อง กับไอ้ทอดปลา กับประมาณนั้นล่ะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะก็คืองานส่งเฮา ทำรายวัน งานรายวันเนาะ นั่งกินตำส้มจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้แต่ทา ไอ้นี่ ได้แต่ คลิปสั้นนำเพิ่น I love you กำลังมาอีกแล้ว ขอบคุณในการรับชมเด้อพี่ อิ่ม พี่พาพ่อบ้านขอส่วนตัวไว้เฮาถ่ายคลิปตอนขอบคุณหลายๆที่กดแชร์ ให้ เป็นพลังแรงบวกให้กันและกัน พี่ๆน้องๆเฮา นี่แหละ ทำงานเราด้วยทำงานส่งด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ งานนำกันจัง <laughs> จากกันนี่ ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องจ้าขอบคุณในการรับชมนะคะ ยายติ๋งจะขอทำงานให้เสร็จนั่งกินตำส้มจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แต่ทา ไอ้นี่ ได้แต่คลิปสั้นนำเพิ่น น้องจ้า เราต้องทำกิจกรรมของเราไปจ้ะพี่น้อง อิ่มหลายพี่น้องเอ้ย I love you กำลังมาอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณในการรับชมเด้อพี่ จ้ะ ล้างถ้วยจ้าล้างถ้วย ตั้งหน่อยก็ตอดดีดีพี่น้อง นั่งกินตำส้มพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แต่ทา ไอ้นี่ ได้แต่ คลิปสั้นนำเพิ่น